ครับผมพี่น้องมื้อนี้มีกิจกรรมหนึ่งอีกครับผม นี่
กางร่ม
สิให้เบิ้งกางร่ม <laughs> เดี๋ยวเจเบิ้งว่าเฮ็ดอีหยังครับผม อีกกิจกรรมหนึ่ง ปลาเปือก็คือปลาเปือได้บ่ได้ก็มายังว่ากันที่หลังครับเดี๋ยวใจพี่น้องได้เบิ้งว่ากางร่มแนวไหนกางร่มแบบไหน นี่กำลังจัดการอยู่นะครับมีสองร่มครับผมพี่น้อง นี่ มุ้งครับผม <laughs> พี่น้องอันนี้มุ้งนะครับ เบิ้งเอาครับผมนี่ มุ้งครับผมมีอีกอันหนึงกำลังกลางครับผมนี่ เป็นสองอันครับ ติดตามเขาว่าจะเฮ็ดหยัง ใส่เหยื่อได้ปะ ต้องใส่เหยื่อครับขยับไปอีกแน่อันนั้นนะ เดี๋ยวว่างได้ตัว โอ้
คือ
จีบ่ท้องแตก ก้อนบ่ หรือใส่ลายเนี่ย
เขามีสองชุด
บ่ เขาให้มัดหอยต้นๆมาแม่นบ่ บ่มีแนวมัดคือตั้งเลย
นี่แหละ
เขาหอยเด้ หอยปฏิบ่ถึงน้ำแล้วน้ำลึกไหม น้ำบ่ลึกก็ฮะ
มันจะลอยอะดิ มันจะลอยอะดิ
แล้วก็ต้องผูกไว้งั้นแหล้วคือว่าซั่นน่ะ ให้มันใกล้ๆพื้นนะว่าพอดีว่ะ
อยู่พื้นนั่นแหละ น่าเคยกุ้งนะยอดยอดปะ
นี่ครับผมพี่น้อง กางมุ้งให้กุ้งครับ <laughs> เอามุ้งมาสอง
จะลอยอะดิ
อัน พื้นครับผมสิกางมุ้งให้กุ้ง
อย่างเดียว
ใส่เหยียบไปแล้วครับผมพอดีแหละซ้ำนั่นนั่นละ
นะดีละ
พอดีแล้วแม่แล้ว
ลงซะ
อ่ะอันนั้นใส่ไป
นี่ใส่
อันนี้ว่าจะใส่ครับผมนี่กำลังใส่เหยื่อครับผม กางมุ้งให้กุ้งครับผม สรุปแล้วเหยื่อแนวไหนนี่สองอย่างเลยบวกกัน
สองอย่างเลย
เหยื่อสองอย่างบวกกันฮะ
สามอย่างรำนำ เยอะเยอะเถอะ
เสียงเพียงกับพ่อเสียงเพียงพี่น้อง เดี๋ยวนี้สิไปกางมุ้งให้กุ้งครับผมนี่คือกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งครับ มื้อนี้มีแปลกๆเนี่ยผู้ใส่เบ็ด โทษทีโทษแดงก็มีดึกขวดลงไปที่โทษแดงบอกว่าใส่เบ็ดหัวขวนตัวเนาะ <laughs> หัวก็เคยพอเว้ย ครับผม นะ นะจัดไปครับผม ใส่ไป อันนี้ อัน ใส่เหยื่อไอ เหยื่อยังไงนี่
รำ
ห้ามของไก่บ่เอาหัวอาหารไก่
หัวหางไก่
กับป่า
หัวหางปลา
หัวอาหารไก่กับหัวอาหารป่าผสมกัน กางมุ้งให้กุ้ง
น้ำเต้าปูปลา
<laughs>
ใส่ไปในน้ำเต้า อยากบอกว่า
กำลังมัดอันที่สองครับพี่น้องติดตามครับผม อันแรกมัดไปเรียบร้อยแล้วครับผม
ลอยด้วย ใช่มันจะลอย
เฮ้ยเขาก้อนหินใส่น้ำตัว
มันมีแล้ว
โอ้ยลืมเนาะ ธรรมดาก้อนดินใส่น้ำนี่
ทำนี่แหละ
เสียดายเถอะวะมัดแล้วบ่
หนักอยู่นี่
เดี๋ยวมันจมน้ำมันก็หนักหรอกวะ
นั่นละ
เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมไป กลางครับเอาไปดักกุ้งครับนี่แนวดักกุ้งครับผมกางมุ้งให้กุ้งครับ
มองได้
ใส่เหงื่อรอจักแล้ว บ่ได้
สัตว์นี่เมียนโบสัตว์ นี่สัตว์หน่วย
ล่องสองอันโลด ล่องสองทีเลยวะ แม่นตัว ไปแล้วครับผม
ยังติด
เสียงแปลงรถแปลง นี่จะมาติดตามครับใส่กุ้งครับผมติดตามครับมาแล้วครับผม หลังจากใส่เหยื่อเรียบร้อยครับ เจียวมุ้งมากางให้ ไอ้กุ้งครับผม <laughs> ที่ดักกุ้งนั่นเองครับผม นี่ เอาเลย อีกครับผม ไปแล้วครับ ดักกุ้งครับผม ให้ปากทั้งหมดจมลงไปในน้ำนี่เด้อ ปานนั่นแหละครับผมพี่น้อง นี่ดักกุ้งครับ ดักไว้นี่แหละ จัดไปครับผม เรียบร้อย ปืนเสาได้จังมายกกันวะพี่น้องนี่ ได้เรียบร้อยแล้วครับผม
ตัวนั้นนั่งเอามาใส่นี่
เดี๋ยวจะขึ้นมากครับผม เดี๋ยว เบิ่งก่อน
ตัวนั้น
ตัวไหน
ตัวนั้นน่าจะเอามาใส่นี่มันไม่มีกุ้งหรอกในนู้น
บ่ ไปยกมาวะ ยกมาเลย ยกมาใส่ตรงนี้
ยังไงเอามา
นี่ ฮะ
ยังไงเอามา
เดี๋ยว มาพี่น้องครับผม อ๋อย่ามข้างในได้เมื่อกี้นี่ เมื่อคืนนี่ใส่ นั่นไว้ครับ มุ้ง กางมุ้งให้กุ้งครับผม สองอันสองหลัง ให้มาเบิ่งกันว่า คือบ่คือครับผม <laughs> สิได้ก้อยหรือจะบ่ได้ก้อยครับผม <laughs> สิได้ก้อยกุ้งหรือจะได้ไปซื้อเนื้องัวมาก้อยครับ นี่ เอาถ้ามันก็สินอนใช่หั่นล่ะ <laughs> ยกขึ้นน่ะเต้นดงเด้งเลยครับผมพี่น้องเบิ่งเอา ดงเด้ง ดงเด้ง โอ้เต้นอยู่ครับผมพี่น้อง ห่วย
ไปไงคือบอกเขา
ได้ครับผมได้อยู่แห่งบ่ หลายปานใดแต่ว่า คันมีหลายอันเนาะ เขาเก็บจังไดล่ะหูวิธีเก็บเอากุ้งแน่มึงเอาไปจังซี่เลย <laughs>
รถมี
ฮะ
ยังมีซิปเลย
อ๋อมีพี่น้องมีทีมออกอีกเห็ดคือหมูคนนี่แหละครับผม โอ้ ไปรุ่นนี้ครับผม
เบ็ดลืม
โอ้
เบ็ดอันหนึ่ง
โอ้ยเจ็บเบ็ดเอาไว้ก่อน พี่น้อง กูลองค้นเจ็บเบ็ดอุ้ยนก
ได้ปลา
ติดตามเลยครับ
ก็ดูได้ปลาไปอีกแน่นอน
คือเก่งเถอะวะ หาเฮาคือหาบ่ได้ มาพี่น้อง รุ่นอีกอันนึงครับผม จะได้ผสมประสานกันไป เอาไปก้อยครับผม ยกมือไหนนี่เดี๋ยวมันเดี๋ยวนะ มาแล้วครับผมเอ้า ลงมา เต้นดงเด้ง ดงเด้ง มันก็เงียบเลย
โอ้ตัวนี้เงียบกว่าตัวนั้นนี่ได้ตัวหนึ่ง
ฮะ มันเป็นไปได้ยังไงได้กุ้งตัวเดียว
ตึงไงเต่าเลย
อ้าวพี่น้องได้เต่าอีกโอ้ยกลางมุ้งให้กุ้งได้ผันเต่ามานอน
กุ้งมาเข้าเลยตัวนี้ หรือเต่ามันกินเบิด
กินท่านอยู่บ่
โอ้ใช้เรือบ่
เต่าเลย เออว่ะ พี่น้องเอ้ย
ดูว่ากุ้งมันมีสักตัว
อันดีสิได้กุ้งมาผสมผสานกันก้อย ดันได้เต่าครับผม เอางานเขา สิได้ซื้อเนื้องัวมาก้อยอีหลีแหละ หรือว่ามันไม่กุ้งเนาะ เดี๋ยวอย่าไปใส่หวยล่องมึงครับ มือนี้บ่มือนี้ทดลองซื้อเพิ่งใส่เนาะ ให้ก็ดู
ก็ได้สำนี4-5 อันเนาะ
เออ ต้องใส่กัน บวกกัน ได้เก็บบ่นี่เอาเพชรลงเลี้ยไล่ไปนั่นบ่
โอ้นี่เบ็ดที่มาปักนี่
อ๋อ
เอาเตาปล่อยเลยเนาะ
ปล่อยแล้วเดี๋ยวไปยังเตา100 ล้านปีที่เตานั่นป่ายังบ่ข้อน้อยจะเขา แม่งตะเตาก็มีได้แน่มึงแม่งตะเตากินคือกันบ่
เตาละกิน
นั่นแม่งตะเตาแม่
นี่ไง สมสารเลย
<laughs> เอาไปขังไว้ก่อนมือแรกไปใส่แม่ครับผม <laughs>